สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์การศึกษาสามพร้าวนะคะ วิทยาเขตสามพร้าวตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่ที่สระอโนดาต ดูข้างหลัง ข้างหลังสวยเป็นป่าสน นี่สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นสระอโนดาตนะคะ ที่เราคุ้นเคยกัน มันย้อนแสงแต่ก็สวย ข้างหลังก็จะเป็นตึก SCB คณะวิทย์ต่างๆ เนาะ happy มากที่ได้มาที่นี่วันนี้เพราะว่าวันนี้เราจะมา นอนค้างคืนกับฝนกับเอิญนะคะ ที่หอสามพร้าวเพราะว่าฝนกับเอิญมา ฝึกสอนอยู่ที่ โรงเรียนชุมชนสามพร้าวเนาะก็เป็นโอกาสอันดี แสงสวย แสงสวยมากค่ะมาฝั่งนี้แสงสวย <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น vlog สั้นๆนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นวิวตรงนั้นมากๆ เดี๋ยวจะถ่ายกล้องหลังให้ดูเพราะสวยมาก เดี๋ยวหันไปฝั่งนี้เรา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับวิวบรรยากาศรอบสระอโนดาต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าวของเรา สวยอยากจะบอกว่าตอนนี้สวยมาก ตอนนี้เวลา เท่าไหร่นะ เวลา 6 โมงเย็นนะคะ 18 นาฬิกานิดๆ แต่ว่าแสงคือดีมาก พระอาทิตย์ตกใส่หน้านะคะ มาถ่ายรูปสวยแล้วก็ อัปเดตนิดนึงมันจะมีเขาจะสร้างโรงอาหารกลางอะไรสักอย่างตรงนั้น ไปถ่ายรูปมาแล้วสวยมาก อยากให้เพื่อนๆ ที่เคยเรียนที่นี่นะคะน้องๆ อะไรก็ตามมาถ่ายรูปดูเดี๋ยวจะบอกสวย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 มาก เดี๋ยวจะ อัพรูปผ่าน IG แล้วก็ Facebook นะคะเราจะมาดูกัน แต่ว่าเราวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว คลิปหน้าเราจะมาถ่าย เก็บ story เกี่ยวกับอะไรแล้วค่อยติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปด้วย ภาพข้างหลังแล้วกัน เราจะเก็บ insert แถวๆขอบตรงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ มีวันที่ดีมีวันสุดสัปดาห์ที่ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปกันแล้ว บ๊ายบาย